อ่ะจับเวลาดูไอ้โอนตักกันว่าจะได้กี่นาทีอ่ะดูนะคันหนึ่งเขาจะตักกี่นาที จำเข้าไปจำเข้าไปจำเข้าไปเป็นไงเป็นไงโอ้โห เป็นไงฉกฉกฉกมาเนอะเป็นไงดูเนี่ยดูนะ ดูนะคันเดียวนะดูมันจะตักกี่นาทีดูแล้วก็หาว่าผมบ่นดูนะลำนะตักทีละหน่อยแล้วบุ้งกี่จะใส่มาทำไมก็ไม่รู้ใหญ่โตแต่เนี่ยสาวทีละหน่อยนี่ดูนะฟาจะจกฟาจะอืดฟาจะอ้างฟาจะยืดฟาจะยาดโอ้โหนี่จะ33 วิแล้วนะเนี่ยเออจะได้1 นาทีแล้วนะดูเอาแล้วกันนี่เอาดูแล้วหาว่าผมบ่นเอาดูนะจอดเนี่ยง่าย ดู จ้าโอเคจวบ บึดบึดบึด บึด เหนื่อยแทนเหมือนกันว่ากูเนี่ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงดูกันนะฝีมือฝีมือฝีมือ น้องรักผมฝีมือมากน้องรัก ดูเดี๋ยวดูเอาแล้วกันว่ากี่นาทีเดี๋ยวนับกันนะ ตัวเดียวนะตัวเดียวตัวเดียว เป็นไงเป็นไงมั่งสาวละยาวหน่อยฝีมือแหมแน่นอนนะแน่นอนจงครับ ตักไปเกียร์ไปบรรลัยเปลืองน้ำมันแม่จิบหาย เอา เข้าไปเอาเข้าไปเอาวนหมุนเอายังไงวะเอา เราสาวสาวสาวแล้วสาวแล้วลูดลูดลูดโอ้จวบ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 เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ วนมายังไงไปเอาจวบแน่แน่เอาเป็นไงเกียร์เกียร์เอาเกียร์ล่วงหมดเอาดินล่วงแล้วดูดูนะ โอ้จะได้2 นาทีครับจะได้2 นาทีครับโอ้โหเหลือเยอะเลยครับ เหลือครึ่งกระบะเหลือครึ่งกระบะ ไอ้เหี้ยเสียดายเสียดายแคทที่บ้านไอ้เหี้ยเอาจวบจวบจวบ เสียดายโอ้โหเสียชื่อแคทหมดโอ้โหไอ้เหี้ยใส่มาหน่อยนึงไอ้เหี้ยแล้วมึงกี่มันเลอะเทอะเลยกูโอ้โห งามไส้ เอา2 นาทีฝ่าแล้วครับ2 นาทีฝ่าแล้วครับ2 นาทีฝ่าแล้วนะครับ2 นาทีฝ่า ดูแล้วกันดูเนาะโอ้ยไอ้เห็นพูดแล้วอุ้มเลยพูดแล้วอุ้มเลยอุ้มแล้ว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 เห็นเราดูอยู่เห็นเราดูอยู่อุ้มแหม2 นาทีฝ่าแล้วเอาดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกัน น้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะน้าจะไม่รู้จะพูดยังไงดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกัน เอา
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว2 นาทีฝ่าแล้วเนี่ยดูในวิดีโอเนี่ย2 นาทีฝ่าแล้วบะไล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เครียดแล้วกู เอาจวบเอาวนวนวนโอเค เอาไม่เต็มนาทีไอ้เหี้ยอ้าวเกลียดแล้วเกลียดแล้วโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยจะ3 นาที โอ้โหห่าเอ้ยกู ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพากยังไงเลยบรรลัยเอ้ยเอา ให้เต็มที่น้องรักเอาให้เต็มที่นะน้องรัก เอารถมาต่อคิวรอแล้ว ผมไม่ตักหรอกผมให้มันตัก ผมไม่ตักหรอกผมให้มันตักผมให้มันตัก ผมให้มันตัก ดูดิให้รถต่อคิวดิดูว่ามันจะเป็นไงบ้าง นะ ดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกัน
หมารถเที่ยวไวกว่ารถพวกอีก
ดูเอาแล้วกันดูเอาแล้วกัน
ไอ้ลำสองมันใหญ่มากเลย นั่นหรอลำสองไหม
นี่จะ4 นาทีอ่ะ โอ้โห โอ้โหดูเอา เอาดู ยังไม่